อีเซน โคตรเท่เลย สวัสดีชาว BadNessGAMER นะฮะและเกมที่คุณรับชมอยู่ที่เกม Overwatch Serve PTR นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกโหมดหนึ่งที่ผมว่าสนุกดี แล้วก็ยังอยากเล่นอีก แล้วก็ไม่รู้เมื่อไหร่ชาติไหนมันจะเข้าเซิร์ฟจริงนะครับ ก็วันนี้ว่างๆครับมานั่งเล่นกันดีกว่า ไป Low Gravity กัน โอ้โห เจออย่างรวดเร็ว Let's go มาชิวๆครับ Temple of Anubis โอเค เฮ้ย ด่านนี้นี่บอกเลยว่าเราจะมาโชว์เทพแมคครีนะฮะ ไม่ ping มันเยอะจังวะ ping เยอะมากเลย โอเค let's go ครับ มีคนเล่นสุเมตราด้วยเหรอวะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างไร้ประโยชน์มากๆนะครับสำหรับโหมดนี้เพราะว่ามึงต้องกระโดดจี่เขานะฮะแต่ก็มีข้อดีคือมันจะหนีไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามันจะไม่สามารถกด control ตอนหลบตอนอะไรพวกนี้ได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินไปโดดขึ้นไปครับเดี๋ยวจับมาแมคคีโนหนึ่งอะแมคคีโนหนึ่ง โอเค เรากระโดด มันโดดขึ้นถึงไหมไม่ถึง มา
Hello.
Hello yeah
Hey.
มาฝึกซ้อมแมคครีครับ ในโหมดนี้ฮะ เขาไปกันได้ยังไง เราไปบ่ได้โดดขึ้นได้ไหมไม่ถึงนะฮะ ไม่ถึงจริงจังมากๆเลยอะดูดิ ฮึบJesus โคตร Jesus Christ ฝั่งนู้นออกไปคนนึงด้วย ชนะแน่นอนเงี้ย มา อยากเล่นจึงโอ้ย snipe นี่ก็เป็นอีกด่านหนึ่งที่ snipe ฝึกมันมากครับบอกเลย <laughs> เกนจิหน้าสั่นเลยโอเค เอา Roadhog ทำอะไร Roadhog มาขี่อยู่ทางขวานี่ เขาจะไม่มาจริงๆใช่ไหมโอเคโอ้โหแล้วฟาราที่เจ้าจะบินไม่ให้ฆ่าเอ้ยแต่ฟาราก็ยิงยากนะเพราะว่าอุ้ยสไนชาวมงระยาว่ะโอ้ย76บินได้โอ้สวยงามอุ้ยจีฟาราตายว่ะโอ้โอ้ my god don't kill me bro กลับก่อนกลับก่อนใครมาอ่านมายึดโอ้กระสุนออกไม่โดนขอบคุณครับเอ้ยมาเด้มาเด้ฝึกยิงดีกว่าชอบหมดนี้ I like this yeah เฮ้ยดีว่ามาว่ะ เห็นนะว่าตัวอะไรกระโดดมาเกนจิฮะ เรียบร้อยหน้าสั่น
Keep your eyes peeled.
โอเคโดดว่า นี่อ่ะ รู้จักว่า มันจะโดดไป ตายไปสิเฮ้ยไม่ตาย เฮ้ยมัน High Noon มัน High Noon โอเค เฮ้ยเขายึดว่ะเขายึด เฮ้ยถ้าฝั่งเราออกอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย ฮ่าไงล่ะธนูกลางอากาศโคตรเท่ เฮ้ยอะไรดีว่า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  เฮ้ยชอบชอบ โอ้ my god โอ้ Oh my god I need healing thank you Oh my god Oh my god กลับก่อนกลับก่อน คิดจะชุบกูบ้างไหม ตายไป นั่นตัว Reaper เหรอฮะ Reaper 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 อ่ะ Reaper เป็นอะไรวะ Reaper เดี๋ยวเจอคอย Reaper อุ้ย ชาวประมงระยาเหรอชาวประมงระยาเหรอ เดี๋ยวมึงเจอ High Noon บินแบบบินได้ ตายครับเต็มหัวกระบาล งอไงล่ะ งอ สนุกดี <laughs> สนุกดีนะ รู้จักไหม High Noon กลางอากาศอ่ะเฮ้ยเขาฆ่าเฮ้ยเขาทำลาย teleport แล้วว่ะ นี่เรากระโดดมานี้ดีกว่าอะไรนี่ อ๋อไม่ตายด้วยว่ะ อ๋ออะไรล่ะอะไรทำไมตอนเล่นแรงยิงไม่อย่างงี้บ้างวะ อ๋อตัวเขาไม่บินอย่างนี้นะ ไม่ถึงโอ้โหอยากจะ High Noon แบบ เทพๆอีเซิน โคตรเท่เลย ผมนี่รักโหมดนี้เลยจ้ะไปไหน <laughs> โคตรเท่ นี่สินะเขาเรียกว่า High Noon กลางอากาศ โคตรเท่ฮะชอบชอบชอบ มา
60 seconds remaining.
แล้วก็ PTR ครับอย่างที่บอกเคยพูดไปฮะเซิร์ฟนี้ ปรับไอ้นี่ได้เอาไปไหนล่ะเจโท ฮ่าฮ่า เฮ้ยมันอ่ะชอบรู้สึกมีความสุขกับการเล่นมากครับ <laughs> ยิงสนุกดี มีไหมมีอีกไหม อีก40วิฮะ โอ้ย อะไรอะไรอะไรยิงไม่โดนเพื่อนฆ่าไปแล้ว ลูกบอลแคนไฮปะล่ะอุ้ยอุ้ยอย่าทำคอย
30 seconds.
แมคคีตาเอาแมคคีโดนลิงจีตายฮะ เอาแห้งหน้าสั่นมันไม่ต้องออกจากบ้านแล้วฮะตอนนี้เรียกว่าดักหน้าบ้าน <laughs> อะไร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  รู้จักไหมคาบ้านน่ะโอ้ ไปไหน ฮ่า วาย กระโดดงอไงล่ะ <laughs> สนุกดีนะโหมดนี้ผมชอบมากเลย รอเข้าเซิร์ฟหลักครับเล่นผมเล่นแน่นอนนั่งเล่นสนุกสนุกเลยฮะเป็นโหมดที่สุดยอดต้องได้แล้ว <laughs> Play of the game <laughs> นี่เลยครับดูครับ Is High Noon ตึง <laughs> ฮ่าไงล่ะมึง นี่ไงล่ะโคตรเท่ แมตช์แม่งจบภายใน5นาที โอเคครับ สำหรับนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับแล้วก็รอดูว่ามันจะเข้าเซิร์ฟหลักวันไหนนะครับสำหรับโหมด Low Gravity นะครับเขาก็คงอัปเดตพร้อมกับ map ใหม่เลยเนาะก็ต้องรอกันไปไม่รู้วันไหนเหมือนกันนะครับแต่ก็สนุกมากครับ <laughs> ชอบโหมดนี้มาก นะครับก็ถูกใจคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับไปพบกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ